Why do we have to be sacrificed? Bells of Cathedral ring in the dark. Why do we have to live in a bloody world? But when the walls break down, let them follow me, yeah. 'Cause we'll carry on. My memory will carry on. My voice will carry on. My voice will carry on.
สามสิบมิถุนายนปีสองพันสิบสาม นี่คือ Alpha Leader ฉันต้องการตำแหน่งของเอดาวง นี่คือ เอ ศูนย์ เรามีตำแหน่งของคุณแล้วเอดาวงออกเพื่อออกจากเมืองและมุ่งทางใต้ แต่เอดาเพิ่งมาถึงที่นี่เองนะเจ้าตัวสีฟ้าแน่เลย ขอย้ำเอดาวงกำลังมุ่ง ไปยังทาง
They're throwing a party for me,
เหนือ ใต้
and I'm not even there yet.
โอ้กำลังเริ่มปาร์ตี้ไม่มีฉันเนี่ยนะต้องมุ่งไปแล้วสิต้องรีบไปละ นี่เป็นตอนที่ไอ้งูยักษ์โผล่มานะครับผม เอด้าตามมาติดๆเลย แล้วเอด้ามาถึงประเทศจีนไงวะเนี่ย เช็คกระสุน กระสุนลูกซองหมด โอเค แต่เราไม่ไปทางเดียวกับคริสนะครับผม ไก่เนาะ อ้าวเจียโว โอ้ยเหี้ยเอ้ยเคาน์เตอร์ไม่ทัน เอ้าทำไมเคาน์เตอร์ไม่ได้วะ นี่เหรอยังไงเล่าเวรนั่นทำมันเสียเลือดสองหลอดเลย ธนูรู้สึกกลับมาใช้หน้าไม้รู้สึกยิงกาก ลงเลย
These are the same kind of soldiers I saw in the sub.
เฮ้ยไอ้พวกเดียวกับที่ฉันเจอในเรือดำน้ำนี่หว่าโอ้ยเหี้ยมาไงวะ เอ้าเหี้ยไม่โดน มากันเพียบเลย โอ้ยเหี้ย กินไม่ค่อยโดนเลยเว้ย โอ้ยเหี้ยเอ้ยเวรอะไรวะเนี่ย โอ้โหดูทำไมรู้สึกกากอย่างนี้เนี่ยยังไม่ได้แนะนำตัวเลยสวัสดีครับเนี่ยกายเกมเมอร์นะครับผมและเกมที่คุณกำลังรับชมคือ Resident Evil 6 ในเรื่องเอด้าวองนะครับ อย่าให้หมดเลยกันแม่งเอ้ยไม่เล่นละเอาจริงละต้องเอาจริงละ
Too bad I can't enjoy a night on the town.
เฮ้ยแย่จังเลยที่ ไม่ได้สุขสันต์คืนนี้เลย ตายกันหมดเลยเว้ยโดนเจโวฆ่า เอาไม่ได้อีเวนนะ เวทได้กายล่าง เอา เล่นยิงกันต่อหน้าเลย แม่งเอ้ยเคาน์เตอร์ไม่เคยทันเลย เอ้ยจิ้งจก แม่งเอ้ยศพไม่เก่งกว่า แม่งเอ้ยการไล่อีกตัวนึงละ เอาขึ้นไม่ได้ฮะ หึจักแด้ อะไรอ่ะ หึ ตัวอย่างนี่ โอ้โหเลื่อย ชัดเจนตัวเดียวกับที่เจ๊กับเชอรี่เจอ เข้ามาเลย รีบหนีก่อน <laughs> สู้ไม่ได้แน่ตัวเลื่อย อย่านะมันจะฟันให้เอด้าลงมา อย่านะต้องรีบ หนี
Chainsaw, huh? How elegant.
แหมหนูซะจริงนะเลื่อยเนี่ย ดูอย่าละ โอ้โห เดี๋ยวเราต้องรีบโหนไปที่อื่นละ อ๋อเอด้านี่เองที่ทำให้ประตูปิด เออซอมบี้
China too now. Look at this mess.
ประเทศจีนก็เหมือนกันเห รอเนี่ย
The whole world's gone mad.
ดู สภาพพวกนี้สิ โลกทั้งโลกกำลังจะบ้าหมดแล้ว เป็นเพราะไอ้ตัวที่ลีออนปล่อยมาจากเครื่องบินแน่เลย มันก็เลยทำให้คนแถวนี้ติดเชื้อหมด มีของให้เก็บอีกไหมเนี่ย โอเค ฮะเลื่อย โอ้โหงไงวะ เฮ้ย เอากุญแจ โอ้โห เดี๋ยวไปติดอยู่ในบ้านนี่ซะ
That wasn't very nice.
ไม่นิสัยไม่ดีนะเอาของคนอื่นไปอย่างนี้น่ะ
I shouldn't take
อ้าว ตายเฉยเลย นั่นไงไอตัวเดียวกันแน่เลย มันยังปล่อยควันออกมาอยู่เลยเนี่ย แต่ว่าจางๆดูเพราะงั้นเอด้าเลยไม่มีผล โอ้รถบัส มึงยังตามอีกเหรอเนี่ย
I didn't come halfway around the planet to play games.
เดี๋ยวเราต้องลง จะไม่ได้มาครึ่งโลกเพื่อมาเล่นเกมนะเว้ย เออโดนด้วยเลยเนี่ย มันเกือบไปแล้วมั้งล่ะ ไอ้เลื่อยบ้านั่นตามมาอยู่อีกแล้ว เออโดนเลยเวรเลย ชิบหายซอมบี้อ้าว โดนแกงแบงเออเหี้ย ไม่น่าปาระเบิดไฟเลย
I didn't come halfway around the planet to play games.
รอบที่หนึ่ง ไอ้เหี้ยเดี๋ยวนั่นเรายิงยังวะ เอายิงเอาได้ไหวไอ้เหี้ยปืนกระสุนที่หมายเลย ไปไกลๆก่อน เออโดนอีกแล้วอีเวนไอ้ปุ่มหายไปไหนวะ เนื้อโดนแดกก็อีสองไอ้เหี้ย แม่งเอ้ย ต้อง ห้ามใช้สไนเลย
I didn't come halfway around the planet to play games.
มันอยู่ไหนของมันวะ เออ โอ้ยรีบหนีก่อนเลย โอเค แม่งเอ้ยมันก็จะควรจะไปอย่างนั้นตั้งแต่แรกก็ป่ะ โอ้โหเวรนั่นยังตามมาอยู่เลย
All right, fine. I guess I could spare a few more minutes from you.
ก็ได้ ฉันว่าฉันจะสละเวลาเล่นกับแกหน่อยก็ได้ อ่า เอาเฮ้ยกดผิด โอ้ย ดีนะกดผิดยังรอดอยู่
Alpha H Q, we got a visual on Ada Wong. We're in pursuit. This is H Q. Ada Wong has been spotted moving down the canal. Charlie and Delta teams form a perimeter around Kucheng. Repeat, Ada Wong has been spotted on the canal.
Well, guess I'm heading for the canal.
อ๋องั้นแสดงว่าฉันต้องมุ่งไปที่นั่นสินะ พวก บี เอส เอ เจอเอล่าใส่ชุดสีฟ้านะครับผม
I'm tired of playing cat and mouse.
เอาละ เลิกเล่นแมวจับหนูได้แล้ว ไปละ อ๋อเพราะงั้นไอ้เลื่อยนั้นมันเลย มันเลยพุ่งมาจากไหนก็ไม่รู้สินะ เราขึ้นรถไฟมา แล้วเราก็เจอกับลีออนขับเครื่องบินสินะ เข้าใจละ ไม่เอ้ยตายสองรอบกับ เรื่องงี่เง่าโอเคใกล้ถึงที่ละ
Almost there. Can't wait to meet this mysterious doppelganger of mine.
เอาล่ะ ทนไม่ไหวอดใจไม่ไหวเลยสิที่จะเจอตัวปลอมของฉันอะ doppelganger คือตัวอีกคนนึงนะครับเป็นเหมือนแบบคู่คู่แฝดนรกครับ แล้วก็เห็นลีออนขับเครื่องบินมาแต่ไม่รู้ว่าเป็นลีออนไหมนะ
Boy,
เอ็ด ให้ตายสิ
somebody really wants this world to burn.
ใครบางคนอยากให้โลกนี้ถูกแผดเผาซะจริง น่าจะยังไม่รู้นะครับว่าคนขับเป็นลีออนอะ โอเค โอ้โหเหลือแค่นี้เหรอเนี่ย แล้วเจ๊ไปแกแกไปเอาสไนมาจากไหนแล้วหน้าไม้แกหายไปไหน <laughs> นี่คือคำถาม โอ้เชอรี่กับเจ๊กเนี่ย
Sherry Birkin.
เชอรี่เบอร์กิน
And he must be the host of the C-Virus antibody.
นัก เขาสินะที่เป็นคนที่มีแอนติบอดีซีวารันอ่ะ ไอ้เลื่อยมา เราเนี่ยที่เป็นคนยิง
Looks like they're not alone.
ดูเหมือนจะไม่ได้อยู่คนเดียวนะเนี่ย ประทับ แล้วเล็ง แล้วก็ลั่นไกใส่หัว เรียบร้อยล่วง แต่ยังไม่ตายฮะ
Guess the rookies could use some help.
ดูเหมือนพวกลูกเด็กใหม่ต้องการความช่วยเหลือเลยฮะ
I suppose I should return the kindness their parents showed to me.
ต้องโชว์ความใจดีที่พ่อแม่สอนมาหน่อยละ
This is as good a time as any.
ก็ไม่ใช่แย่ก็ไม่ได้แย่สักเท่าไหร่หรอก โอ้ยเสียเวลาว่าไม่ต้องก็ได้วะ เอาก็ไปกล่องรอยวะ เจอ เรื่อย
Why is it that nothing stays dead anymore?
ทำไมไม่มีอะไรตายมั่งเลยนะ เราต้องอยู่ตรงนี้ก่อนตามสคริปต์มันต้องอยู่ตรงนี้ เมื่อไหร่จะตายวะมึงอ่ะเออ แล้วก็ตกน้ำไปเรื่อยๆนั่น
I hope that's the last I have to see of him.
บอกว่าเป็นจะจะเป็นครั้งสุดท้ายที่ได้เจอมันนะ
It's not easy working with the good guys, is it?
ไม่ใช่เรื่องง่ายที่ทำงานกับคนดีใช่ไหมล่ะ ไอเอด้านี้มันก็เหมือนกับโอเซลอตในเมทัลเกียร์นะครับผมเป็นสายลับสามหน้า อะไรอีกอะ
Someone's coming back for more.
ดูเหมือนบางคนจึงยังไม่รู้จักพอนะ เอาอีกเวรเอ้ยไม่น่าเลย มาละโผล่มาละ
Ugh, these things are so hard to kill.
เฮ้ย ไอ้ตรงนี้มันฆ่ายากฆ่าเย็นจริง
I think we've all had enough of you.
เอาล่ะฉันว่าเราเบื่ออดกับนายแล้วล่ะ แล้วเจ๊ไปเอาหน้าไม้มาจากไหนอะ <laughs> เจ๊เอาตรงไหนเก็บวะเนี่ย Resident Evil ทุกคนจะมีกระเป๋าวิเศษเก็บปืนได้มากกว่าหนึ่งกระบอกนะครับผม
Hope that's all she wrote. Those two would be in pretty hot water if I wasn't around.
หวังว่าทั้งสองคงจะไม่จมน้ำตายตอนที่ฉันไม่อยู่นะ
Worst boat ride since the Titanic.
เฮ้ย ขับเรือนี่แย่กว่าตอนดูหนังไททานิกเลย ไม่เรื่อยๆตามตื้อไม่เลย
<sighs> Time to save the day again.
ฮ่า ได้เวลาช่วยเด็กน้อยอีกแล้ว
Poor little Sherry.
เจ้าเชอรี่ตัวน้อยที่น่าสงสาร
How the monsters love to chase you.
ปีศาจชอบไล่ล่าเธอจังเลยเนาะเรามาช่วยเล่ามาแล้วจ้า เจ้าน้องตัวน้อย เดี๋ยวพี่เลือดก็โดนฟัน นี่พีซีวันเอดาบอกกำลังมุ่งทางใต้มุ่งหน้าไปเรือทหาร โอ้ฉากไล่ล่าต่อขับรถนี่นะคริสทำไมยิงไม่โดนล่ะค ริสเอ้ย
It's like a Raccoon City reunion.
ฮ่า ย้อนรอยและคูซิตี้สินะ เฮ้ยเรียนนิวเนียนวันฉันกับการพบปะการพบปะและคูซิตี้อีกครั้งสินะ
Catch you two later.
ไว้เจอกันใหม่นะทั้งสองคน มาสิตะพัวไว้เจอกันใหม่นะเด็กน้อยทั้งสอง โอ้ย ขอโทษด้วยเลยครับ
Now that's the way to travel.
โอ้ ทางนี้ได้ไปสะดวกหน่อย เจสกีนี่นาของใครเนี่ยของเอดาตัวสีฟ้าเหรอเนี่ย <laughs> เรียกเอดาตัวสีฟ้าไว้ละเรียกเป็นเสมอไปได้โอเคลุยกันเลย หืมมีที่ท่านวางไว้พร้อม แหวนไปแล้วจ้าจบแล้วนะครับกับ chapter สองของเอดาวงนะครับผมตามไปสองเพราะความโง่ล้วนๆนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เอ็กเกมอร์และอย่าลืมกดลิงก์ donate ใต้คลิปวิดีโอเพื่อให้ผมสามารถซื้อ พี ห้า ได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และอย่าลืม donate ใต้คลิปวิดีโอเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ XGM Channel กันนะครับเพื่อให้เขามีเงินซื้อ พี ห้า กับจ่ายค่าไฟกันนะครับ